ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร RPQ A+ ช่วยดูแลเบาหวาน ทางเลือกใหม่จากสมุนไพรบำบัด จากพลูคาว มะขามป้อม สมอไทย สมอพิเภก มะระขี้นก เชียงดา ขมิ้นชัน และมัลเบอร์รี่ค่ะ ที่ผ่านกระบวนการผลิตด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ช่วยส่งเสริมการดูดซึมของสารออกฤทธิ์ได้เป็นอย่างดี การันตีคุณภาพด้วยรางวัลระดับโลก ในงานประชุมสิ่งประดิษฐ์และเทคโนโลยีที่เป็นนวัตกรรม ครั้งที่ ยี่สิบห้า ประเทศรัสเซียค่ะจากสถิติพบว่าผู้ใหญ่ สิบเอ็ด คนเป็นเบาหวาน หนึ่ง คน โดยคนไทยเป็นเบาหวานมากขึ้นในทุกช่วงอายุ และที่น่าเป็นห่วงคือช่วงวัยรุ่นและวัยทำงานค่ะ หลายคนสงสัยนะคะว่าเบาหวานคืออะไร เบาหวานคือภาวะที่ร่างกายผลิตอินซูลินได้น้อย หรือดื้อต่ออินซูลิน ทำให้นำน้ำตาลในเลือดไปใช้ได้น้อยค่ะ ผลที่ตามมานะคะก็คือระดับน้ำตาลในเลือดสูง หากปล่อยไว้เป็นเวลานานก็จะทำให้อวัยวะเสื่อมสมรรถภาพและเกิดการล้มเหลวค่ะ เป็นสาเหตุทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาของตา ไต หัวใจหลอดเลือด อาการชาตามปลายมือ ปลายเท้า เป็นแผลง่ายแต่หายยาก สาเหตุทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็จะทำให้เกิดการสูญเสียอวัยวะต่างๆตามมาได้ค่ะ โดยปกติแล้วคุณสมบัติสำหรับผลิตภัณฑ์ดูแลเบาหวานที่ดีควรจะมีคุณสมบัติดังนี้ค่ะ หนึ่ง สามารถลดน้ำตาลในเลือดได้เพื่อป้องกันโรคต่างๆ สอง คุณสมบัติการลดน้ำตาลในเลือดนั้นควรจะออกฤทธิ์แบบค่อยเป็นค่อยไป เพื่อป้องกันภาวะช็อกจากสภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำอย่างรวดเร็วค่ะ สาม ควรจะมีคุณสมบัติในการสมานแผลเพื่อป้องกันการเป็นแผลเรื้อรัง ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้สูญเสียอวัยวะต่างๆค่ะ และ สี่ คุณสมบัติสุดท้ายนะคะ ควรจะมีคุณสมบัติในการต้านการอักเสบของเซลล์ตับอ่อน ที่จะทำให้ตับอ่อนกลับมาสร้างอินซูลินได้มากขึ้นค่ะ สมุนไพรที่มีคุณสมบัติดังกล่าวได้แก่ มะระขี้นก ผักเชียงดา และพลูคาว ซึ่งมีงานวิจัยระบุว่าสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือด และช่วยฟื้นฟูเบต้าเซลล์ของตับอ่อนที่ทำหน้าที่ในการผลิตอินซูลินค่ะ ขมิ้นชันและมัลเบอร์รี่นะคะ มีงานวิจัยระบุว่าสามารถลดการอักเสบและการตายของเซลล์ตับอ่อนได้ค่ะ ส่วนตีพลานะคะ ซึ่งประกอบด้วยมะขามป้อม สมอไทย สมอพิเภก มีคุณสมบัติในการสมานแผล ส่งเสริมให้แผลหายเร็วขึ้น จึงลดโอกาสในการสูญเสียอวัยวะของผู้ป่วยเบาหวานลงได้ค่ะ วิธีรับประทานนะคะ รับประทานครั้งละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลหลังมื้ออาหาร สำหรับข้อควรระวังนะคะ หากมีอาการหน้ามืดหรือใจสั่น ควรรับประทานเครื่องดื่มหรืออาหารที่มีน้ำตาลค่ะ สมุนไพร RPQ A+ ยืนหนึ่ง ลดหวาน ลดโรคค่ะ